Access code Black Viking. Get me a secure line to Asset Metal zero one.
Price, thanks for the tip on Kingfish. You should know Uncle Sam's got a kill capture order on your head.
Tell him to join the bloody queue. Makarov's bomb maker, Volk, is in Paris. We need to act before he bolts and I can't make the window. You're the only one I trust with this.
I'm on it.
The bastard used Fregata Industries as a front to distribute the W M Ds. I'm en route to their European H Q.
มันคืออะไรอ่ะ เหมือนจรวดอ่ะ
Station, any station, this is O D A five nine five. All civilians at the Louvre
มันเป็นจรวดหรือกระสวยอวกาศวะเนี่ย
five nine five, this is Overlord Actual. Negative. All U S forces in Paris are engaged. Triage the civilians and move your team upwind of the plume.
นิวยอร์กโอ้โห
This area is still dirty from the chemical attack. Keep your masks on. Truck, we're on the deck and moving.
โอเค
Roger. I'll meet you at the L Z in one hour. Good luck.
ไปจ้ะ
Metal zero one, G I G N is pinned down at the Palme d'Or restaurant. Get there fast or we'll lose the only shot we've got at finding Makarov.
Roger, will call.
โอเค
five nine five sounds like they got hit hard.
อะไรกันวะเนี่ยเละเทะตุ้มเป๊ะอีกแล้ว
five nine five sounds like they got hit hard.
ไปจ้า
A lot of rooks in that unit.
No one's a rook today.
ภารกิจช่วยเหลือคนเจ็บอีกเหรอ ไม่น่าใช่นะ อ่า เรามองลงไปก่อน เอ๊ะ เหมือนในเมืองแบบ มันมีก๊าซสีเขียวๆอะทุกคน ไม่รู้ว่าเกิดเหตุคาร์บอมเมืองหรือเปล่า ไม่โอ้อะว้าวอ่ะ ไป ลัดเลาะตึกไปจ้า
Watch your step.
ล่วงลงไปคือตายยังไม่เห็นฝ่ายศัตรูนะทุกคน
G I G N is taking heavy casualties. They won't last long. You'll need to double time it to make the R V.
เขาบอกว่าแก๊สบอมอ่ะ
This is Saber. How much longer?
Three minutes out. Just keep your perimeter secure. We're almost there.
Please just hurry, huh?
Let's go.
ปะใช้คำว่าแก๊สบอมอ่ะทุกคน
This way, move.
โอ้โหเสียงเฮลิคอปเตอร์อ่า
We're compromised.
ว้าว
Moving across the street.
มันยิงแล้วมันเปิดฉากแล้ว
Down the stairs.
มันเปิดฉากกันปุ๊บปักปุ๊บปักอุกอักอุกอักแล้วเอ้ยมันยิงกระจกกันเข้ามา ไปเราเราตั้งหลักก่อนแลซ้ายแลขวามันปาระเบิดมาระวังไปแล้วหนึ่งโอเคด้านบนด้านบนด้านบนไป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 ระวังระเบิดโอ้โหมันปาระเบิดใส่เราอะโอ้ย เออยิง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  โอเคใส่กระสุนปั๊บ โอเค ไปไป ล่วงแล้วเหลืออีกหนึ่งไป ไป อ่าหลบก่อนหลบก่อน โอ้ย หลบเติมเลือดนะทุกคนแป๊บนึง เฮ้ยมันระเบิดมาโอ้โหชิบหู ชิบโปแล้ว อ่ามันจะคาบอมเมืองนะเนี่ย ไปยิงยิงยิง เออล่วง บันไดใช่ไหม อ่าใส่กระสุนแล้วก็เตรียมซัด อ่า อ่า โอเค ไป อ่าเออล่วง ไปจ้า เดินขึ้นบันไดไปเลยจ้า โอ้โห หลบหลังเสาแป๊บ อืมกระสุนหมดเออยิงยิงยิงรัวไปเลย
Top floor clear.
อ่า เอาเพื่อนเราอย่ายิง สีน้ำเงินคือเพื่อนเรานะคะทุกคน เออไป
Clear!
ลงไปก่อน
Check the door! The restaurant's at the end of this alley.
อ่า
Saber, this is Sandman. Watch your fire to the north. We are coming to you.
โอเค หนึ่ง
Copy that.
สอง
Merde. We're glad to see you, huh?
เรา ต้องออกหลังประตูนั่นแหละไป
Par là, dépêchez!
เอ อ
It's the G I G N!
เนี่ยน่าจะเป็นแก๊สบอมจริงๆแหละทุกคนเพราะว่ามันเป็นแก๊สสีเขียวๆว่าบอกแบบเอ้ย อืม
What's your status?
Seven men standing.
โห
Where's Volk?
The Russians launched a chemical attack from a staging ground in the catacombs.
อ่า
We believe Volk is still there.
ไป
We got your six. Lead the way. Overlord, this is Metal zero one. We're en route to the H V I's location now.
ไปจ้าเข้าไปด้านในอ่าหาวิธีการสู้ ไป
We gotta get across the courtyard. Frost, French, lay down cover fire. Move, move!
Move it!
อ่าโอ้โห
Go! R P
โดนไปแล้ว อืมอันนี้คือใจกลางเมืองเลยทุกคน โอ้โห ประชาชนล้มตายกันเพียบเลยอ่ะ คาร์บอมเมืองกันหรือไงวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะพอรู้ว่าศัตรูเราอยู่ไหนนี่ปะวะ ใช่ใช่แหละ อ่ะ อ่ารบ ไป เฮ้ยเรายิงฝั่งตัวเองเหรอวะเมื่อกี้ โอเค ขอโทษครับ ไปไป ไปยิงยิง อ่ะใส่กระสุนบรรจุ เตรียม อ่ามันจะซัดเข้ามาอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมก่อนหามุมหาเรียบก่อนเออ ไปไป โอเคได้ได้ร่วงแล้ว เออ มา เฮ้ย หลบกัน อ่า ไป นั่นแหละ ใส่กระสุนปั๊บ ระวังระเบิด โอ้ยมันจะเอาระเบิดมาตุ้มตามเราให้ได้เลยใช่ไหม ไป อ่ายิงเฮ้ยลูกระเบิดมา อ่าหลบได้ ไปยิง เอ๊ะ ใส่กระสุนเตรียมพร้อม เลย โอ้โหมีห้าสิบเอ็ดนัดเอาวะ เอาเท่าที่มีอ่ะ โอ้โหประชาชนล้มตายเกลื่อนเลยอ่ะ โอเค แปดสิบสองนัด
Follow me.
ก็ได้อยู่ โหมีรถส่งรถถังด้วยอ่ะ รถถังเต็มเมืองเลยอ่ะ อ่า follow
This way, move!
โอเค อ่าศัตรูอยู่ฝั่งตรงข้าม โอเค เราต้องลงไปข้างล่าง อ่า โหประชาชนล้มตายกันเกลื่อน
Boss, we got bad guys inbound.
เมืองเลยอ่ะ
How many we got?
Looks like Moscow down there.
โอ้ย
We're gonna need air support.
รถถัง กำลังเสริมของมันก็มา
Warhammer, this is Metal Zero One.
โอ้โหกำลัง เสริมมันมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
Request fire mission, over.
Roger, Metal Zero One. Established in orbit at twelve thousand feet. Full load.
มันบอกให้เรากดสี่ได้ด้วยนะแป๊บนึงนะ
Mark your targets.
Smoke on the targets!
กดสี่ โอเค ระเบิด ปาไป
Firing.
เฮ้ อุ้ยมันสวนด้วยระเบิดกลับมา <coughs> โอ้โห
Down the alley.
ปังปีนาศ ปังปีนาศ
Adjustments complete. Ready for mark.
เออ เฮลิคอปเตอร์ ไป มันบอกให้โฟโรฝั่งนี้นะ
Russians from the choppers!
โอ้โหยิงกันหูดับตับไป หูวิ่งอ่ะ
At the end of the alley. Put smoke on it.
ไปซับ เออ
Mark that armor.
อ่า เดี๋ยวนะมันบอกให้กดสี่ได้แป๊บนึง
Frost, get in the damn game!
กดสี่
We need smoke on that B T R!
แล้วก็ ฟ้าเลย เทล ง
Shut out. Danger close. Repeat, danger close.
เอ เออเอออย่างนั้นแหละโอ้โหกระจุยจ้า
B T R destroyed!
เออซัดซัดไป อ้าย
Established overhead. Ready for targets.
โอเค นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อือหือมันรัวกันมาเป็นปืนกลเลย ไป มันเหมือนมีรถถังด้วยนะเออ ตึงตึงปังปังปัง เฮ้ อ่า ไปแอบหลังรถเก๋งอ่ะคันนี้ โอ้โหสภาพรถไม่ได้ใช่รถแล้วแหละ อ่ะใส่กระสุนไหมอ่ะเตรียมพร้อม
We're clear!
อ่า
The entrance is up ahead.
บอกว่าเคลียร์ แล้ว
Metal zero one, I'm bingo on fuel.
โอเค
Give me ten mics to gas up and rearm.
ไป
Over.
Copy that. Thanks for the assist, Warhammer.
On the hill, the entrance to the catacombs.
เราต้อง follow ลูกศรสีขาวคือคนนี้อ่ะ มันเปิดท่อแล้วทุกคนเราต้องลงไปในท่อนี้แน่เลยอ่ะ ไปเราตามเขาลงไปก่อน โอเค
Frost, get down the ladder.
ไป เฮ้ยต้องมุดท่อใต้ดินเหรอวะเนี่ย ไป อุโมงค์ใต้ดินเห
Checking for toxins, hold up.
รอ มันเป็นเหมือนอุโมงค์อะ อุโมงค์ใต้ดินอะทุกคน
I've got negative contamination in this area.
อ่ะฮะ
Masks off, but keep your eyes open.
อืม ยังแต่เราสามารถถอด
We need to minimize our signature.
หน้ากากได้เพราะ
One light source only.
ว่าใต้ดินมันไม่มีแก๊สพิษ
Understood.
Follow me. Stay close.
อ่ะ ไป
Metal zero one, Blue Force Tracker dropped the fix on your position.
ว้า ว
We're in the catacombs, proceeding to possible target location.
โหยมืดตึ๊บเลย อ่ะ
Roger zero one, we're sending a Ranger Q R F to your location. Mark your route with flares so they can locate your position.
Roger your last. Zero one out.
อ่า ไปจ้า
Smells like shit down here. Yeah, but at least it won't kill you.
All clear. Move up.
โอเค
Where's the rest of the G I G N?
A chemical strike hit our barracks at Satory last night. Most of my men died within minutes.
A friend of mine was at Satori.
Je suis désolé.
มันมืดมากเลยต้องระ แวดระวัง
This is why folk must pay for what is done.
ซ้ายขวาหน้า หลังเลยอ่ะ
They will. I'll see to that.
คงไม่มีศัตรูโผล่มานะมืดมืดตึ๊บๆอย่างเงี้ย โอเค ประตู ใช้แฉลงงัด เออ เทไป
Bienvenue. Stay sharp.
ไปจ้ะ อ่ะ มุดไปค่ะทุกคน อ่า แทรกตัวไปกับซอกตึก โอ้ยโคตรมืดเลยอะ ฟอโร่อ่า
This way.
เคบอกมานี่ มาทางนี้
Approaching suspected location H V I, one hundred meters.
มันเหมือนมีแบบว่าระบงระเบิดข้างบนเลยอะ เสียงแบบ อืม มันจะถล่มให้ได้เลย อืม ทาง นี้
How many bodies do you think are buried down here? Don't know. Let's make sure we don't join them.
อะไรวะเนี่ ย อีโครงกระดูก ที่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย คุกใต้ดินเหรออ้า เออ เอ๊ยิงไป ดีนะเรายังมีสติเมื่อกี้ ช่วยหัวหน้าเราได้ ไป ดีนะที่เรามีสติเมื่อกี้ยิงช่วยหัวหน้าเราเอ้ยมันระเบิดเหรอ
We got a runner!
วิ่งเลย
Overlord, we have a positive I D on the H V I in hot pursuit.
โอ้โห เออซัด ซัด
Roger zero one.
เฮ้ย
Remember, we need Volk captured alive.
มันเหมือนลักพาตัวใครไปก็
He holds the only actionable intel on Makarov.
ไม่รู้อ่ะ อืม ไป อ่ะ ขึ้นไปก่อน เออ อ่ะ นั่นแหละ ไป
He's heading up the ladder!
เออ โอ้ยหลบกัน โอ้โห มันก็ยิงมาจังเลย เออ ไป ทุกคน ฟางต้องกลับมานั่งเล่นใหม่เนี่ย เพราะว่า ฟางไล่ตามเขาไม่ทันน่ะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ เออ เราต้องสปีดตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่า เราจะได้ไล่ตามเขาทัน เอ้ย วิบเลย
We got a runner!
เนี่ย จังหวะเนี้ยแหละ คือต้องไล่ตามแล้ว
Overlord, we have a positive I D on the H V I in hot pursuit.
ไป
Roger zero one.
ทำไม ต้องมาตายด้วย
Remember, we need
อุตส่าห์จะเร็ว
How many bodies do you think are buried down here?
อุ้ย
Don't know.
อืมหงุดหงิดชะมัดยากเลยด่านนี้เนี่ย
Let's make sure we don't join them.
ฟางก็ไม่ใช่คนที่เล่นเกมเร็วนะคะทุกคน มันก็ต้องเร็ว ไม่เข้าใจ เออ ซัด ซัด ซัดไป โอ้ย เวฟอีก
We got a runner! It's Volk!
ไป
Overlord, we have a positive I D on the H V I in hot pursuit.
อ่ะ เราต้องตามไล่ ล่าคนนั้นแหละที่ใส่ สูทสีดำ
Roger zero one.
มันหนี ขึ้นไปแล้ว
Remember, we need Volk captured alive. He holds the only actionable intel on Makarov.
ไป ไป เราต้องตาม ให้ไวให้ว่องเลย ไป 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 เว็บเอก โอ้ย ชิปเป่งเอ้ย
Think are buried down here? Don't know.
โอเค
We don't join them.
ไปจ้ะ อ่ะ โอเค ไป ไป โอเค เราก็ขึ้นไปได้เลยดีกว่า โอ้ยเว็บ
We got a runner! It's
โอเค เราต้องตามไล่ๆคนใส่สูทนี่แหละ ไป
Roger zero one.
เออ ซัด
Remember, we need Volk
ซัดไป
alive. He holds the only actionable intel on Makarov.
เออ โอ้ย อะไรวะเนี่ย
How many bodies you think are buried down here?
ไป
Don't
ไปเลย
Let's make sure we don't join them.
ไม่รอลูกกงแล้ว ขึ้นไปเลย
Flashbang!
อ๋อ
We got a runner! It's
ไปซัด
Overlord, we have a positive I D on the H V I.
อ๋อ อ๋อซัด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 
Need Volk
ซัดแล้วตามซัดแล้วตาม
Only actionable intel on Makarov.
ไป โอ้ยใส่กระสุนซัดซัด ไป ไป go go โอ้ยตุ๊บตับตุ๊บตับเออเออยิงยิง บันได เลยบันได โอ้ย
How many bodies
หงุดหงิดตัวเองชะมัดยากเลยตอนเนี้ย
Let's make sure we don't join them.
เท่าไหร่ก็ไม่ทัน ไป
Flashbang!
โอ้ยเวฟอีกแล้ว
We got a runner! It's full!
ไป
Overlord, we have a positive I D on the H V
ตามไล่ล่าคนใส่สูทให้ทันนะคะอ่ามันใช้จังหวะเราสตันนั่นแหละ เพื่อให้เราชะลอการวิ่งไปหามัน
Don't let him escape! He's heading up the
ปาระเบิดแม่งเลย หงุดหงิดแล้ว เออยิงยิงยิง โอเค ปีนปีน ปีนเลย ไป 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 ฮะไป ซ้าย เออ ขึ้นเลย อุ้ยมันขึ้นรถหนีข้างนอกแล้วอะ
Get in the blue van, move!
มีรถถงรถถังด้วย
Van, move!
ปาแล้วหลบ
I'll cover you!
โอเค โอ้โห
H V I is getting away!
ไป
Keep laying down fire!
โอเค เออ ไป เราต้องขับรถ มันจะมีทหารเออขับรถไล่ๆเราแล้วเราคอยยิงสกัดให้เขา ไป เฮ้ โว้ว รถถัง เอารถถังมาเลยเหรอ เออ เอาละวะ โอ้
Step on it!
ยิง ไปเออ โอ้ย อ่ายิงยิงอ่าระเบิดไปแล้ว โอ้ยโดนรถถังตามจี้ตูดคันหนึ่ง สองคัน เออ ไปแล้วโอ้มีเครื่องบินด้วยโอ้โห เครื่องบินยิง
Drive! Drive!
เออไปไป อ่าเครื่องบินยิงขับไล่เรานะคะทุกคนรถถังก็มา รถถังพร้อมติดอาวุธอ่ะ
That helo's making another run at us!
อ่าไป คนขับก็เหยียบไป เดี๋ยวเป็นกำลังหมุนให้เอง
Cross, right shotgun!
เฮ้
eighty on him, floor it!
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม อ่า
Frost, take the shot!
เราไล่ล่าใกล้ถึงแล้วสกัดรถสกัดรถสกัดรถเออเสียหลักเสียหลักไปแล้ว โอเค ยิงซัดซัด ซัดซัด ซัดให้หมด ได้แล้วได้แล้วจังหวะเจอรถซัดรถซัดซัดเสียหลักเสียหลักนั่นแหละซัดซัด เออ ซัดคนบนเลยเออปลิวแล้วคนล่าง เออไป อ่า นั่นแหละเพชร เพชร เออ
Rapid vehicle is down!
ไม่ต้องหนีแล้ว
Come here, asshole.
ออกมาได้
This is Metal Zero One.
ต่อยให้ยับไปเลย
Jackpot. Volk secure.
เออ ทุบ
Archer, you son of a bitch.
Bring him in for interrogation.
อืมได้ ตัวไปแล้ว
We'll extract any intel he has on Makarov.
Truck, we got Volk.
เฮ้ย
We're on our way.
Copy. Raptor two is spinning up now.
ภารกิจสำเร็จแล้วทุกคน